พร้อมครับ ประเด็นแรกครับประเด็นกรณีนายสุเทพเทือกสุบรรณ เลขาธิการกกปสนะครับได้ ปราศัยบนเวทีแยกสารแดง ว่า ขณะนี้ มาปิดถนนเพื่อไล่ระบบพันตำรวจโททักษิณ และที่สำคัญ ไปยกเหตุการณ์ สลายการชุมนุมปี 53 โดยพยายาม ใส่ร้ายป้ายสี กับกลุ่มผู้ชุมนุมคนเสื้อแดง และที่สำคัญนายสุเทพ ยังได้ ออกมา ปราศัย ว่าการเลือกตั้ง 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งเลือกตั้งสสไม่ได้ แม้แต่คนเดียวเพราะกกต.ไม่กล้าประกาศ เพราะถือว่าการเลือกตั้งที่ไม่สมบูรณ์ รวมถึง นายสุเทพยังปลุกระดม ให้ประชาชน เห็นว่า ขณะนี้กกต.ไม่อาจดำเนินการจัดการเลือกตั้งได้ เพราะฉะนั้น นางสาวยิ่งลักษณ์และคณะรัฐมนตรีจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ เพราะหากทำต่อจะขัดรัฐธรรมนูญ คนที่ทำตามคำสั่งก็จะผิดกฎหมายด้วยซึ่ง มีความผิดทั้งทางแพ่งและอาญา รวมถึงนายสุเทพกำลัง <coughs> การปราศัยก็ข่มขู่ ทั้งนางสาวยิ่งลักษณ์ ในฐานะนายกรัฐมนตรีรวมถึงรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง นี่คือสิ่งที่ผมมองว่านายสุเทพ กำลังหลอกลวงประชาชน ปลุกระดมหลอกลวงคนกรุงเทพมหานคร และคนไทยทั้งประเทศ เพราะสิ่งที่นายสุเทพพูดมันเป็นการ โกหกเขาเรียกว่าจับโกหกคำโต เพราะล่าสุด วันนี้ ศาล อาญา ได้อนุมัติหมายจับแกนนำกกปส.จำนวน 19 ราย ตามคำร้องของกรมสอบสวนคดีพิเศษ หรือ DSI โดยให้ทั้ง 19 รายไปรายงานตัวที่ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 1 ภายใน 48 ชั่วโมง ซึ่งแกนนำกปส.ทั้ง 19 รายประกอบด้วย นายสุเทพเทือกสุบรรณ นายสาธิตวงศ์หนองเตย นายชุมพลจุลไสย นายพุทธิพงษ์ปุณกัน นายอิสระสมชัย นายวิทยาแก้วพลาได นายถาวรเสนเนียม นายณัฐพลทีพสุวรรณ นายเอกณัฐพร้อมพันธ์ และนางสาวอัญชลีไพรีรักษ์ นายนิติธรล้ำเหลือ นายอุทัยยอดมณี รวมถึงพวกรวม 19 ราย นี่คือสิ่งที่ ตรงกันข้ามกับสิ่งที่นาย สุเทพกำลังปลุกระดมประชาชน ซึ่งขณะนี้การกระทำของนายสุเทพกับพวกเนี่ย ถือว่า เป็นความผิด โดยเฉพาะ ต่อไปนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจเองต้องมีการจับกุมแกนนำกปส.ทั้ง19 ราย และสามารถควบคุมตัวได้30วัน ตามพรก.ฉุกเฉิน ซึ่งหมายความว่า เมื่อศาลออกหมายจับ ทั้ง19แกนนำกกปส.รวมถึงนายสุเทพ ซึ่งถือว่าคดีมีมูล เพราะนั้นวัน ผมขอเรียกร้องไปยังประชาชน ผู้ที่มาร่วมชุมนุม ผู้ร่วมสนับสนุน ว่าวันนี้ เมื่อศาลอาญา ออกหมายจับ ท่านเองนะครับถ้ามาร่วมชุมนุม รวมถึงแม้แต่กลุ่มทุน ผู้ร่วมสนับสนุนก็จะมีความผิด ส่อไปในทางแนวในการที่เป็นแนวร่วม สนับสนุนในการทำผิดกฎหมาย และ อาจจะเป็นตัวการร่วม ในการกระทำผิดพรกฉุกเฉิน รวมถึงทำผิดในข้อหากบฏ ซึ่งเรื่องนี้ ผมเชื่อว่านายสุเทพเองต้องเดินทางเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม แล้วอย่าหลงเชื่อ คำปลุกระดมของนายสุเทพรายวัน ว่าการกระทำไม่ผิดกฎหมาย การกระทำ เป็นลักษณะ ที่ชอบด้วยกฎหมายวันนี้ มันเป็นสิ่งที่สะท้อนว่านายสุเทพพูดเนี่ย เป็นสิ่งที่ตรงกันข้าม ผมฝากเรียกร้องไปยังประชาชนนะครับ วันนี้ไม่ว่าในกรุงเทพ ที่ร่วมชุมนุมร่วมสนับสนุน รวมถึงในต่างจังหวัดโดยเฉพาะพี่น้องชาวใต้ของพวกผมนะครับ ว่าท่านเองเนี่ยถือว่า ถ้าไปร่วมสนับสนุน และ อาจจะเป็นตัวการร่วมในการกระทำความผิดถือว่าผิดกฎหมายนะครับ และที่สำคัญยังมีประเด็นที่สอง นายสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ย ได้ให้ทนายความไปสัญญากับอัยการ สูงสุด โทษฮะได้นายสุเทพ ได้ให้ทนายความไปสัญญากับอัยการว่าวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2557 จะไป มอบตัว และอัยการก็นำสู่ในการฟ้องศาล โดยในคดี สลายการชุมนุมปี 2553 แต่ปรากฏว่า ขณะนี้ นายสุเทพเองเนี่ย จากข้อมูล ที่ผมได้รับมา ว่าอาจจะไม่ไป โดยจะอ้าง โดยยกแม่น้ำทั้งห้า ว่าตัวเอง กำลังชุมนุม และมีภารกิจในการที่จะล้มรัฐบาลล้มระบบทักษิณ ซึ่งเรื่องนี้ ผมอยากให้นายสุเทพในฐานะที่อ้างตัวเป็นผู้นำ ในการปฏิรูปการเมืองอ้างตัวเป็นผู้นำ กลุ่มมวลชน คนอ้างตัวเป็นผู้นำต้องมีภาวะความเป็นผู้นำ คนที่จะปฏิรูปการเมือง แล้วบอกว่าจะไปรูปประเทศปฏิรูปการเมือง จะปราบปรามการทุจริต แล้วผมถามนายสุเทพว่าจะกลัวอะไรกับความจริง กับเหตุการณ์ในอดีต ที่นายสุเทพ ในฐานะผอ.สอช.ในลักษณะที่จะมีการ ถูกกระบวนการยุติธรรมตรวจสอบ วันนี้นายสุเทพควร สำนึกบาปและละอายต่อวิญญาณของวีรชน ในเหตุการณ์เมษาและพฤษภา 53 ที่เขาสละชีวิต และผมเชื่อว่าญาติมิตร ญาติพี่น้องเขารอการขึ้นศาลของนายสุเทพ นี่คือเหตุการณ์นะครับ90 กว่าศพเจ็บ 2,000 กว่าราย เหตุการณ์ตั้งแต่ปี 53 ร่วม 4 ปีนะครับ วันนี้ ผมเชื่อว่า วิญญาณของพี่น้อง วิญญาณของผู้ที่เสียสละ ในการเรียกร้องประชาธิปไตย ที่น่าจะเกิดจากการกระทำของนายสุเทพ ที่มีการสั่งการ วันนี้นายสุเทพ ไม่กล้าไป พบอัยการในวันที่ 6 กุมภาพันธ์ แล้ว ผมมองว่าถ้าคนอย่างนี้ไม่กล้า แล้วจะมาปฏิรูป การเมือง จะปราบปรามทุจริตคอร์รัปชัน แต่กลายเป็นคนกลัวความจริงผมถามว่าคุณสุเทพกลัวอะไร ถึงไม่อยากไป คนจะเป็นผู้นำนะครับต้องเป็นตัวอย่างที่ดี ต้องซื่อสัตย์สุจริต และที่สำคัญเมื่อสัญญา กับอัยการเขาไว้ ว่าจะไป มอบตัว แล้วให้อัยการนำสู่ การ คดีขึ้นสู่ศาล ขนาดสัญญากับอัยการแค่นี้ยังทำไม่ได้ แล้วการที่นายสุเทพสัญญาว่าจะปฏิรูปการเมืองจะปราบปรามการทุจริต จะทำบ้านเมืองให้เป็นประชาธิปไตยสมบูรณ์นั้น ผมเชื่อว่าคือเป็น คำสัญญา แบบลมๆแล้งๆผมอยากให้ประชาชนนะครับ ได้ร่วมกัน ตัดสิน ได้เห็นความจริง ที่นายสุเทพ หลอกลวงประชาชนหลอกลวงกลุ่มผู้ชุมนุมมาโดยตลอด สุดท้าย วันนี้ก็ได้เห็นท่าแท้ว่าคุณสุเทพเนี่ย ไม่กล้าไป ผมท้าครับคุณสุเทพ ถ้ามีความเป็นผู้นำ อดีตสสหลายสมัยอดีตรองนายกรัฐมนตรี อดีตรัฐมนตรีหลายสมัยวันนี้ต้องแสดงวุฒิภาวะของความเป็นผู้นำนะครับคิดให้ได้ ต้องไป มอบตัวต่ออัยการ และต้องไปขึ้นศาล ในคดีการสลายการชุมนุมไม่ควรจะ ยื้อไปอีก หรือเป็นไม่ควรจะซื้อเวลาไปอีกถ้าคิดไม่ได้ครับ ผมแนะนำนะครับ ถ้าจะหนี ในเรื่องคดีนี้แนะนำให้คุณสุเทพไปโดดแม่น้ำเจ้าพระยาตายแล้วหนีคดีจะสง่างามมากกว่า อย่าลักษณะ ที่อ้างว่าจะมีการชุมนุม อ้างจะควบจะดูแลมวลชนแล้ว ไม่ไปมอบสู่อัยการและไม่ไปศาลเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง